สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องครับ FC ฮิวโก้รถบ้านครับ วันนี้ผมก็พามาชมนะครับคันนี้เป็น Toyota altis ปี 08 นะครับ คันนี้ขายตามสภาพนะครับ เครื่องดีครับสีสันก็ 70-80% ได้ครับ ยางเป็นยางใหม่นะครับยาง เจ้าของเดิมเพิ่งไปทำยางมานะครับนี่ครับยางทำช่วงล่างมาเลยเปลี่ยนยาง4เส้นครับยางปี 23 ครับ รอบคันไหนดูรอบคันครับ ลืมเปิดข้างหลัง นี่ครับ ข้างหลังครับประมาณนี้นะครับ ยางอะไหล่นะครับมีครับเครื่องมือมีครบนะครับอันนี้ รถ ท้ายเดิมครับประมาณนี้ครับเม็ดอาร์คอะไรยังอยู่ครบนะครับท้ายเดิมครับ รอบคันครับท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ 0895727731 นะครับ ดูรถได้ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ตอนนี้ผมขับมานะครับ เข้าเวรนะครับนี่จะค่ายนะครับ สามารถมาดูรถได้ครับที่อุดรตอนนี้ครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะกลับบ้านผือครับ วันนี้ผมไปซื้อมาจากเจ้าของที่จังหวัดอ่างทองครับคันนี้ ขับมาครับ ไปดูภายในครับ นี่เป็นภายในครับ ภายในก็ประมาณนี้ครับกระจกไฟฟ้าขึ้นลงนะครับไฟเครื่องยนต์อะไรไม่โชว์พวงมาลัยเบานะครับนี่กระจกไฟฟ้า ใช้งานได้ครับ ทางนู้น ใช้งานได้ครับ ครับกระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบนะครับ เบาะมีขาดวานี้นะครับแต่ข้างในไม่ขาดนะครับในข้างในเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับไม่ขาดนะครับ ท่านใดไม่ชอบก็เอาออกได้ครับ มันสามารถแกะออกได้ถอดได้ครับเบาะแบบนี้ครับ ประมาณนี้ครับภายในนะครับ ติดเครื่องนะครับไฟเครื่องยนต์จะดับนะครับทุกอย่างดับหมดหน้าจอนะครับ ดับแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกัน นี่เครื่องครับ ไอไม่พ่นนะครับเดี๋ยวดูน้ำครับต่อไป นะครับ น้ำนิ่งๆครับ น้ำวนนิ่งๆนะครับ น้ำไม่ดันครับ ขับทางไกลได้แน่นอนครับสบายเลยครับทางไกลนะครับ เครื่องดีครับ สีสันก็ตามสภาพเลยครับแต่ในสายตาผมก็มันคิดว่า 70-80% ได้ครับเพราะเป็นรถมือสองผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ คันนี้ ขายตามสภาพนะครับคันนี้ครับ รถขับดีครับขับทางทางไกลได้ครับ สนใจก็โทรมาครับ 0895727731 นะครับ ดูรถได้ที่จังหวัดอุดรนะครับ ตอนนี้ดูที่จังหวัดอุดรนะครับตอนนี้ เพราะว่าผมขับมานะครับ เข้าเวร วันหยุด ข้างหน้าก็มีนะครับเนี่ยไฟตาแตกครับ เปลี่ยนให้ครับ เปลี่ยนให้ครับผมสั่งแล้วยังมาไม่ถึงครับเคอรี่ยังมาไม่ถึงแต่ผมเปลี่ยนให้ครับ ภาษีนะครับ ก็ มิถุนา67นะครับ รถพร้อมใช้งานเอกสารก็พร้อมโอนครับ ยางเป็นยางปี 23ครับคันนี้ ยางปี 23ครับเจ้าของเดิมก็เพิ่งทำช่วงล่างมาครับ นี่ ปี 23ขับดีครับทางไกลสบายนิ่มเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามมาด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถสภาพดีๆที่สวยไปใช้งานกันนะครับ คันนี้พร้อมใช้เลยครับคันนี้ครับ พร้อมใช้งานนะครับ ตามนี้นะครับ สนใจก็โทรมาครับ 0895727731 นะครับ ผมตั้งราคาไว้ที่ 69,000 บาทนะครับ ต่อรองได้ครับ ถ้าเอาไปโอนเองครับ ต่อรองได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อน เจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ